สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่เยียร์ UD ค่ะ
เด้อพี่น้องวันพระเอกไก่แก้ว ปิยะวงศ์อ่ะทักทายเพิ่นแน่ จ้า ไก่แก้วได้ไปล่ำอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ไปล่ำอยู่ไสบ่
อืม
ระบุคณะบ่ได้ครับพี่น้อง ไก่แก้วผู้ใดจ้างไก่แก้วไก่แก้วก็ไป
มาณโอกาสนี้
ไปเมื่อบ่ได้สังกัดว่าอยู่วงนั้นวงนี้
จ้า
เพราะว่า เจ้าของกะเฒ่าแล้วครับ สังกัดคือจั่งเด็กน้อยก็เป็นไปบ่ได้ครับพี่น้องไป แล้วแต่ครับ แล้วแต่หัวหน้าท่านใดต้องการ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
กระผมได้นำศิลปินหมอลำพระเอกไก่แก้ว ปิยะวงศ์ ถือโอกาสเป็นตัวแทน ทางเจ้าภาพ ได้มาล่ำหนาไฟเพื่อส่งดวงวิญญาณ ของคุณแม่สมมิตรสอนโฮม ไปขึ้นไปสู่สัมปรายภพกัลยาณมิตรที่ดี โอ้ย โอ้ย ละนอ เพิ่นว่าความตาย แทงคอทุกบาทยา ตื่นมือเศร้าเห็นหน้าจังว่าใจ คือจังในวันนี้คุณแม่สมมิตรสอนโฮมได้มาตาย แสนเสียดาย อะไร แม่นบ่ลืมลงได้ ความเสียใจ มีหลายเท่า เอาอย่างสา กะบ่ทอ ผู้ แม่ลายเลือนโลน แม่ดิน ป่า กาบ่ปาน โอ้ยเด้นอ โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ย ละนา อันนี้ละพ่อแม่เอ้ย อนิจจัง วัฏสังขารานีบ่มีไผ สิมันเที่ยง หากมีคอยมีเคียง เกิดมาแล้วกะเสียงสังขารคนกะแก่เฒ่าเจ็บแล้วกะป่วยตาย สัจธรรม เพิ่นแต่งไว้ แล้วแต่บุญกรรม แม้แต่องค์สัมมา กะหลีกหนีบ่มีผล คนบ่ตายกับคน หลน พื้นแผ่นดิน นั้นแน่นอัง ฟังคำสอน พุทธเจ้า ก็เลยได้แม่นปล่อยวาง ลมหายใจ ออกจากร่าง บ่โอ้หาวน้ำใด แต่ผู้ยัง มีเพียงนี้คิด ห่วงหา อะไร สิ่ง ที่เห็นอยู่ตรงหน้า คือศพ มารดา น้ำตา ย้อย น้องไหล หลัง ขอข้ามาบาเปลือง ย้ำเอาเจ้าเก่าสู่เม นี่ละเป็นบ่อนมวลของชีวิตอาวสาน ยามเมื่อไฟเผาผ่านยาสุดโท ละมันโลด
ในการนี้เรียนเชิญท่านพันตำรวจโทโชติชนิน โชคสุรีชัย รองผู้กำกับการกลุ่มงานสอบสวนและตรวจสอบทรัพย์สินกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด2กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหัวหน้าหน่วยปราบปรามยาเสพติดอุดรธานีนะครับได้ทำพิธี
ทัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
หลังจากที่พระคุณเจ้าเสร็จเรียบร้อยจะได้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับขึ้นบริเวณด้านหน้า
ระหะ สัมมา สัมมากุศลธรรม อภยากตาธรรมากตเมธรรม กุศลายัสเมงสมัยเอกามาวจ กุศลังเจตังโอปันนังโหติมนัสสะ
ก็ขอเรียนเชิญ
สังฆานังโส
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับได้ไป
วิญญาณังขันโท
ร่วมรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพก่อนนะครับ
สาตา โลภะขันโทยังเกียนเกียร ปังอธิตา นาคตปาจุนังราชาตังวาภจิตัง โวกาลิตังวาโสมัง วาปานิตังวายังทุเรวาสันติเทวาต สังฆังอภิสัมโยเหต อภิสังเกเหตวายังวจติโร ขันโท สัง